จอย Red Velvet ชูยองอูคอนเฟิร์มรับบทนำใน Accidental Country Diary ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ Accidental Country Diary ที่คอนเฟิร์มคว้าสองนักแสดงนำจอย Red Velvet และนักแสดงหนุ่มชูยองอู มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก ซึ่งจอยเพิ่งกลับมามีผลงานการแสดงในซีรีส์ The One and Only ที่เพิ่งลาจอไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ขณะที่ชูยองอู นักแสดงหนุ่มน้องใหม่ไฟแรง ที่เพิ่งเดบิวต์เมื่อปี 2021 และฝากฝีไม้ลายมือไว้ในซีรีส์ Police University และ School 2021 Accidental Country Diary เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้ระหว่างสัตวแพทย์หนุ่มจากกรุงโซลและตำรวจสาวที่เกิดและเติบโตในหมู่บ้านชนบท ซึ่งในซีรีส์จะเผยให้เห็นถึงการเยียวยา และตกหลุมรักกันของตัวละครท่ามกลางฉากหลังที่เป็นบรรยากาศธรรมชาติสีเขียวสดใส รวมไปถึงการถ่ายทอดความสุขและทุกข์ของผู้คนในหมู่บ้านฮีดง ซึ่งในเรื่องนี้จอย Red Velvet จะรับบทอันจายอง ตำรวจหญิงผู้มีทักษะในการเข้าสังคมยอดเยี่ยม ไม่มีใครในหมู่บ้านที่เกลียดเธอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาท เธอก็จะเข้ามาแก้ปัญหาอยู่เสมอ เธอเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ซึ่งคนที่เธอห่วงใยมากที่สุด คือฮันจียูน สัตวแพทย์จากกรุงโซลที่นิสัยแตกต่างจากเธออย่างสิ้นเชิง ทางด้านของชูยองอูจะรับบทฮันจียูน สัตวแพทย์หนุ่มจากกรุงโซลที่มายังหมู่บ้านฮีดง เขาเป็นคนไม่ค่อยสนใจคนอื่น และก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาสนใจ และใช้ชีวิตอยู่กับงานของตัวเองเท่านั้น